แม่ต้อยแม่ต้อยมุกดาหารแม่ต้อยมุกดาหารเรียนเชิญนะคะแม่ต้อยมาต้อยมาเลยต่อไปจะเป็นสมาชิก
สาวเรนูสาวเรนูมานั่งข้างหน้าแป๊บนึง
ถ้าสาวเรนูมานั่งแล้วสาวท่าพนมนั่งไหนคะถ้าสาวท่าพนมมายืน
มานั่งข้างหน้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวสาว สาวเรนูมา
เอานะนี่เดี๋ยวเอาเอามาเฮียออกมาเฮียออกมาอีกค่ะ
เชิญนะคะเรนูเรนู
อ่าด้านหน้านี่สวยแต่ด้านหลังสวยกว่านะท่านนายกออนเนี่ย
แล้วทีนี้นครพนมท่าพนมจะมายังไงคะ
หมดยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้สาวสวยเขาลุก
ท่าพนมเรียนเชิญนะคะ ท่านนายกก่อตั้งท่านนายกสโมสรท่านไลออนขจร
หลุดเฟรมแล้วค่ะ หลุดหลุดเฟรมพอแล้วค่ะ หลุดเฟรมแล้ว หลุดเฟรมแล้ว
ขจรศักดิ์มิตรชินนะคะนายกนายกออสเจ๊ไก่เตรียมพร้อมนะคะ เรียนเชิญนะคะ สมาชิกก่อตั้งเรนูนคร
พอแล้วพอแล้วเอาเซตใหม่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
ไม่เซ็ต
ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บมาผู้ใดโตไผโตมันแล้วก็ยืนบอก
เพิ่นให้ถ่ายรวม
จะได้หมด
เรียนเชิญค่ะ ได้ค่ะนายกออสเข้ามาเลยค่ะ ได้อยู่แล้วค่ะ
เพิ่นให้ถ่ายเบิดบ่
หมดค่ะ
เอาไหมเก้าอี้พี่คนนี้มามามาจะเอาเก้าอี้ให้
เขาเรียกว่านักนักพับเพียบอะค่ะแถวหน้านักพับเพียบพี่วิ
บอบอข้างข้างหน้านั่งพับเพียบ
พี่วิ
ยืนคุกเข่าไม่
แถ
มาเลยนะ
ได้
วจะว่านั่งพับเพียบแถวหน้าเขาเลยซื้อๆเยอะ
คะ แต่แต่ว่าแต่ว่าอย่าสูงมากนะคะ ที่ที่เข่าชันเข่าท่านพนมอย่าสูงมากนะคะ เก้าอี้ไม่บังเก้าอี้นะคะ
ไม่แถวสองบังเก้าอี้หมดเลย
เรานั่งพับเพียบค่ะ แถวแรกนั่งพับเพียบ
พับแล้วค่ะ แต่ยังไม่เพีย
เอาเข้าเก้าอี้ขยับไปตรงนั้นก็ได้ให้เพื่อนนั่งเก้าอี้
สูงไป ตรงนี้สูงไปเราว่าลดลงมาอีก ลดลงมาอีก ลดลงมาอีก ลดลงมาเพราะบังข้างหลัง ได้อยู่ค่ะได้อย่างนี้ได้
นั่งเก้าอี้เลย
พี่พี่ที่อยู่กลางอ่ะบะบางหมามีเออเอามาอยู่ข้างนอกนี่ค่ะ มาอยู่ข้างๆนี่ค่ะ ใช่ใช่พี่นั่นแหละ
ฮะ พี่พี่แม่แม่จันแม่จันขยับลง
เออ มาอยู่นี่เลยค่ะ มาอยู่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
มาอยู่นี่เลยค่ะ จะสวยมากเลย โอเคได้นะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ตามลงหน่อยเด้อบังทางนี้เด้อ
อ่านะคะมองกล้องค่ะมองกล้องหลายช็อตนะคะหนึ่งสองซูมซูมซูม อีกรูปค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อืมขออนุญาตนะคะ วันนี้ที่ก่อตั้งสโมสรได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้อยากขอมอบดอกไม้แจกันดอกไม้
เสร็จแล้วค่ะ
อยากขอมอบแจกันดอกไม้ให้คนหนึ่งนะคะวิบูลย์จิรประภานะคะ อยู่ก่อนนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวรับการรับการต้อนรับ แล้วก็มอบผ้าขาวม้าให้คุณแม่วิบูลย์ด้วยนะคะ เรณูนครผ้าขาวม้า คุณแม่วิบูลย์ค่ะเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะคะ คุณแม่วิบูลย์จิรประภาค่ะ อยู่ไหนคะเรายังหาแม่วิบูลย์ไม่เจอคุณแม่อยู่นะคะแม่อยู่ด้วยแม่อยู่ด้วยแม่มาอะไรอยู่ด้วยแม่ยืนอยู่นี่แหละแม่ยืนอยู่นี่มาให้อีกผืนค่ะเอามาอีกผืนหนึ่งนายกออส
อันนั้นมาโอเคโอเคครับ
อ่า
ได้ด้วย
เราก็ต้องการอยู่นะขอบคุณนะคะ ไปมหาสารคามวันที่ 28 นะคะกันทีพี่จิรพร พี่จิรพร พี่จิรพรค่ะเราขอพี่จิรพรมาช่วยเอาหน่อยแป๊บนึง
เอาแกกันให้หน่อยพี่จิ
แจกกันเอาเอาช่อดอกไม้ก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทีนี้นะคะ การก่อตั้งสโมสรไลออนเรณูขอขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจท่านหนึ่งนะคะ ที่ว่า ท่านหนึ่งนะคะมากในการทำให้ก่อตั้งสโมสรได้นะคะ พี่น้อยนะคะ พี่น้อยประพรนวลตานะคะ พี่ประพรนวลตาอยู่ไหนคะพี่น้อยคือเป็นอดีตนายก.